ข้าราชการรุ่นเก่าเนี่ยเกษียณมาได้เงินบำนาญมาตกเดือนละ หมื่นสองพัน เนี่ย ในสภาวะแบบนี้นี่เขาอยู่กันยังไงเนี่ย
อืม
เรื่องนี้น่าสนใจ
ใช่ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แต่ก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อ่าครับ อย่าลืมกด Follow กดหัวใจ กด Save ไว้นะครับ
จากเรื่องเป็นแบบนี้พี่นิกไปเจอเข้ากับคุณปู่ท่านหนึ่ง
ครับ
อายุ เก้าสิบเอ็ด
โอ้โฮ
เอ่อ เป็นข้าราชการบำนาญครับ ไปเจอกันก็แกมากับลูกนะ ก็เลยได้นั่งคุยกัน แต่ว่าแกเกษียณเมื่อ สามสิบเอ็ด ปีที่แล้ว ที่เกษียณตอนนั้นเนี่ยได้บำนาญเดือนละ หมื่นสองพัน บาท ก็ประมาณ หมื่นสองพัน บาท ไอ้ หมื่นสองพัน บาทเนี้ยพี่นิกมันไม่ขยับเพิ่มตามเงินเฟ้อหรืออะไรแล้วนะเขาก็คงที่ยาวมา
เออ
สามสิบ กว่าปี จนถึงปัจจุบันยังคง หมื่นสองพัน อยู่
โอ้โฮ
เหมือนเดิม ก็เจอกันแค่คุยกันบอกว่าที่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ข้อแรกก็เลยถามวันนั้นบอกถามจริงๆนะ ตอนที่คุณปู่เกษียณมาตอนนั้นอะคิดไหมว่าจะอยู่ไปถึงอายุ เก้าสิบ กว่าเนี่ย
เออ
แกบอกว่าไม่คิดเลยว่าจะอยู่มาถึงขนาดนี้ เนี่ยมาถึงตอนนี้กูชักกลัวว่าจะอยู่ถึงร้อยปีแล้วนะเนี่ย
<chuckles> กลายเป็นกลัวอายุยืนเสียงั้น <chuckles>
ใช่ตอนนี้เพราะคุยกันเนี่ยยังเล่าความหลังความจำในสมัยยังรับราชการได้แม่นยำมากอะว่าตอนนั้นอยู่ในกองทัพใครเป็นผบ.ใครเป็นอะไรเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ตั้งแต่ตอนนู้นอะขนาดเล่าว่าสมัยเป็นนักเรียนใหม่ๆจบรับราชการใหม่ๆเงินเดือนกี่ร้อยบาททองเท่าไหร่นี้มาหมดเลยนะยังจำได้นะ
โอ้โฮ โอ้โฮ เก่งนะเนี่ย อาม่าผม แปดสิบ นี่ก็อัลไซเมอร์แล้วนะ
คนนี้ยังเก่งยังจำได้โบทกันมากับลูกชายลูกชายก็รับราชการเหมือนกันไง
อะฮะ
เนี่ยก็ถามว่าเฮ้ยตอนเกษียณใหม่ๆ หมื่นสองพัน ตอนนั้นน่ะรู้สึกว่ามันเป็นไงวันนั้นแกบอกก็สบายนะ หมื่นสองพัน ถูกป่ะ
ครับ
แต่พอถึงตอนนี้เป็นยังไงบอก หมื่นสองพัน ตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้โชคดีว่าคือไปไหนมาไหนลูกไม่ให้ไปคนเดียวกลัวไปเดินชนอะไรของไม่ใช่กลัวอะไรไปโดนชนอะไรก็ในห้างเราจะยุ่ง
อืม โอ้โธ่
<laughs>
<chuckles>
ไปเฉี่ยวชนตู้ขายสินค้าเขาร่วงลงมาอาจจะลำบาก <laughs> แต่แกยังเดินได้นะเดินได้อยู่นี่ความน่าสนใจตรงนี้ก็คือ
ครับ
เอ๊ะ หมื่นสองพัน ในเมื่อ สามสิบเอ็ด ปีที่แล้วอ่ะมันเทียบเป็นเท่าไหร่ในวันนี้ถ้าประเมินเป็นเงินเฟ้อใช่ไหมอ่ะงั้นเรามาดูคำนวณกันยังไงนะการเงินคำนวณประเมินได้ยังไงครับประเมินแบบนี้เราใช้เครื่องมือเครื่องมือหนึ่งนะที่ง่ายหน่อยคือคนทำ Excel ทำไม่เป็นก็สามารถใช้เครื่องมือนี้ได้นะก็คือโหลดในมือถือมือถือได้ใครที่ใครที่เคยมาสัมมนาวางแผนการเงินส่วนบุคคลกับเราเราจะสอนวิธีใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ
อาครับ
เออนะครับก็คือทุกเดือนเรามีจัดกันอยู่อย่างเดือนนี้เดือนตุลาคมสองห้าหกหกนี้บ่ายสองถึงห้าโมงเย็นที่เดิมแมคโดนัลด์กลาเทารัชดานะครับค่าสัมมนาค่าวิทยากรไม่ได้คิดอะไรมีเฉพาะค่าเบรกอาหารน้ำดื่มน้ำดื่มของแมคโดนัลด์ก็สามร้อยบาทต่อท่านแค่นั้นเองครับครับสำรองก็ไปได้นะครับจากไลน์ที่ให้สแกนนี่นะครับ
อา ครับ ก็ add LINE มานะครับ แอท Satang Plan นะครับ
ครับมาดูกันเราใช้แอป Financial Calculator ตัวนี้นะครับในการคำนวณว่าหาว่าเงินเฟ้อเมื่อปรับเงินเฟ้อเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับไอ้เงิน หมื่นสองพัน ในอดีตปัจจุบันนี้เทียบเป็นเท่าไหร่ได้วิธีก็ใส่ตรงนี้ครับก็คือตัวของ หมื่นสองพัน ในอดีตก็ใส่ลงไป present value ตรงนี้นะครับ หมื่นสองพัน ในอดีตนะครับ แล้วเราจะคำนวณเงินเฟ้อเท่าไหร่ ปกติเงินเฟ้อระยะยาวนะครับ เงินเฟ้อที่ระยะยาวๆเนี่ยจะอยู่ประมาณแต่แล้วเขาคำนวณแต่แล้ว สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นเงินเฟ้อนะอ่า สองเปอร์เซ็นต์ เราคำนวณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ period คือ สามสิบเอ็ด ปีที่แล้วครับ สามสิบเอ็ด ปีที่แล้วนะต้องปรับ compounding มาเป็น annually ก่อนนะครับ annually มันก็จะออกมาเป็นว่างั้นเทียบเท่าปัจจุบันคือ สองหมื่นสองพัน งั้นคนเกษียณมีบำนาญ สองหมื่นสองพัน ก็พออยู่ได้นะใช่ไหมวันนี้ สองหมื่นสองพัน พออยู่ได้คนเกษียณมาพอได้
ครับ
แต่นี่คือเงินเฟ้อนะ
<chuckles>
เทียบค่าครองชีพเงินเฟ้อกับค่าครองชีพบางทีก็ไม่เท่ากันหรอกใช่ไหมเช่นอะไรครับค่าครองชีพบางทีค่าครองชีพที่มันแพงขึ้นในปัจจุบันไม่ได้แพงเพราะราคาสินค้าแพงขึ้นอย่างเดียวคือเงินเฟ้อเนี่ยเขาเอาค่าสินค้าและบริการที่มันแพงขึ้นมาเป็นตัวหารเฉลี่ยแต่ไอ้ค่าครองชีพบางทีมันเป็นรายจ่ายที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันซึ่งอดีตไม่มีเช่นอย่างสามสิบเอ็ดปีที่แล้วเนี่ยก็ก็ถามถามคุณตาคุณปู่ท่านเนี่ยว่าสามสิบปีที่แล้วตอนเกษียณมาเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารเสริมไหมแกบอกไม่มีว่าเดี๋ยวนี้กินไหมบอกเดี๋ยวนี้ลูกซื้อให้กินเนี่ยมีซื้ออะไรที่เป็นเกี่ยวกับความจำซื้ออะไรที่มันเกี่ยวกับโปรตีนมีซื้อมีซื้ออาหารเสริมนะแต่เดือนเท่าไหร่ไม่รู้ลูกคนซื้อให้ตอนนี้เพราะว่าตัวเองไม่พอหรอกไอ้หมื่นสองไปซื้อพวกนี้หรือเปล่านี่เป็นค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นที่ไม่ได้เกี่ยวเงินเฟ้อนะ
เออ <chuckles>
สามสิบปี มีแต่มีไง
สามสิบ ปีก่อนอินเทอร์เน็ตยังไม่มีเลย
ถูกต้องเลยสามสิบปีที่แล้วไม่มีค่า Wi-Fi เดี๋ยวทีนี้ต้องมีถูกป่ะ
เออ
โทรศัพท์มือถือสามสิบปีที่แล้วไม่มีตอนนี้ต้องมีไง
มัน สามสิบ ปีก่อนรุ่น มันจะใช้อะไร เพจเจอร์ หรือไอ้รุ่นกระดูกหมาอะ <chuckles>
เออใช่ซึ่งเดี๋ยวนี้มีแกก็พกมาสมาร์ทโฟนเหมือนกันถูกไหม
เออ
ขณะที่นั่งคุยกันนะแกก็มีไถ TikTok ให้ให้เห็นอยู่นะ
<chuckles>
เพราะพวกนี้เป็นเรื่องของค่าครองชีพที่มันไม่มีใช่ไหมงั้นถ้าเกิดค่าครองชีพเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่บางคนนะถ้าเฉลี่ยค่าครองชีพเพิ่มขึ้นเฉลี่ยสัก สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีละงั้นปัจจุบันไอ้ หมื่นสองพัน ปัจจุบันมันจะเป็นเท่าไหร่ก็คือต้องประมาณ สามหมื่น
อื้อฮือ
นะครับก็คืออ่าถึงจะพอเทียบเท่ากันใช่ไหม
ครับ
เออนี่คืองั้นถ้าเราจะวางแผนเกษียณเราต้องดูให้ออกตั้งแต่ตอนนี้ว่าวันนี้ถ้าเราเกษียณแล้วคุณภาพชีวิตที่ต้องการณวันนี้นะครับใช้เท่าไหร่แล้วประเมินเงินเฟ้อประเมินค่าครองชีพไปยังในอนาคตอีกกี่ปีกว่าจะเกษียณมันจะกลายไปเป็นเดือนละเท่าไหร่นั้นนี่คือตัวอย่างหนึ่งที่เป็นตัวอย่างจริงมันมี สองสาม เรื่อง สองสาม ประเด็นที่คุณตาเขาไม่ได้คิดเอาไว้ประเด็นแรก
ครับ
คุณตาเขาไม่ได้คิดเรื่องตัวเองจะอยู่จนถึงอายุเก้าสิบเอ็ด
อ้อ
แต่ดันอยู่ถูกไหมข้อสองไม่ได้คิดถึงเรื่องว่าหมื่นสองวันนั้นที่เทียบเท่า สองสามหมื่นวันนี้ที่พอในวันนั้นวันนี้มันกลายมาเป็นไม่พอเพราะมันมีเงินเฟ้อเล่นงานอีกเรื่องที่สามก็คือมันมีค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นจากที่เมื่อก่อนไม่มีเดี๋ยวนี้ดันมีขึ้นมา
ต้อง ค ต้องคิดเผื่อไว้หลายมุมเลย
ใช่ไหม เอองั้นถ้าเราไม่ประเมินพวกนี้เอาไว้ตั้งแต่ตอนนี้การทำแผนเกษียณก็จะผิดเพี้ยนมันไม่สามารถนำไปสู่การเกษียณสุขได้
ใช่ครับ
แน่นอนคุณตาท่านนี้ท่านยังมีลูกที่รับราชการเช่นกันคอยแบ่งมาดูแลบ้างก็โชคดีไปแต่ในอนาคตข้างหน้าเราจะวางแผนเกษียณโดยหวังว่าลูกคือหนึ่งในแผนเกษียณได้ไหม
อ๋อ และยิ่งพวกที่ไม่คิดจะมีลูกช่วยชาติเนี่ย ดูแลตัวเองกันนะ
ยิ่งไม่ต้องพูดถึงคู่สมรสหวังพึ่งได้ไหม
อืม
ในอนาคตไม่รู้ยังอยู่กันไหมใช่ไหมในตอนนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่รู้ใครไปก่อนใครกันถูกไหมนั้น
เออ
การจะวางแผนเกษียณควรต้องเริ่มวางไว้คิดอย่างนี้นะครับอยู่ที่พื้นฐานความรู้ทางการเงินแล้วเริ่มวางตั้งแต่วันนี้ซึ่งสามารถที่จะใครที่อยู่พื้นที่กรุงเทพและใกล้เคียงที่เดินทางได้นะครับเรามีคอร์สสัมมนาวางแผนการเงินกันทุกเดือนสามารถเดินทางมาร่วมจอยกันได้นะครับเป็น onsite นะไม่ใช่ออนไลน์ครับ
ครับ
แต่เพื่อนๆนะครับจะเกษียณแล้วคิดว่าตัวเองถ้าเกษียณต้องใช้กันเดือนละเท่าไหร่ถ้าอยู่ไปนานๆมันจะเฟ้อไปเท่าไหร่ควรต้องคำนวณกันยังไงถึงจะเพียงพอ
อา ครับ และควรเริ่มวางแผนการเงิน เริ่มวางแผนเกษียณกันตั้งแต่อายุเท่าไร
นะครับคิดยังไงมีความเห็นยังไงสามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้ครับ
ครับ
อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อา ครับ อย่าลืมกดแจ้งเตือน กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด follow กดหัวใจ กด save ไว้ด้วยนะครับ
แล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ